เอาไว้อย่างนี้ให้มันสวยโอเคไหม
ล่างเลย
แล้วก็ดูไปข้างในเนี่ยเห็นไหม
အသေးတယ်နော်ညီပြောခဏလေး
เห็นไหมเนี่ย
အသေးတွေလား
เนี่ย เนี่ย
ညထား
โอเค ตรงนี้ด้วยเห็นไหมเล็กๆอันนี้ อันนี้จะลงไปถึงดินละ
ညပြလိုက်
อ่า
ညပြလိုက်
ตัดตัดให้ถึงนี้ อ่า ที่อยู่ข้างในอ่ะอยู่ข้างในมันจะไม่ได้รับแสงไงเวลาร้อนร้อนมันไม่ถึงเพราะฉะนั้นที่อยู่ข้างในนี่ต้องเอาออก
ရှင်းအောင်အဲ့လို
อ่าแล้วก็ขยับมา
နောက်တော့
มามาทุกมุม ก็เหมือนเดิมเราดูข้างล่างก่อน
အော်အော်ရင်စတဲ့လာမှာ
อ่าดูข้างล่างขึ้นไป
အော်ရင်စတဲ့အောင်
อันนี้มันชี้ลงมันมีอย่างนี้อยู่แล้วอ่าโอเค ดูขึ้นมา
ဒီလို
เห็นไหม
အကန်းတဲ့နေတယ်
คือให้ให้มันออกมาออกมาแล้วบานออกมา
သူက อืม
ให้มันบานออกไป
တစင်တစင်ပြကားမှာ
ถ้าเราตัดเนี่ยอันนี้ไม่มีแล้วข้างล่างเนี่ย เราไม่ต้องตัดดูเนี่ยดูให้มันออกมาให้ได้ อ่า
အဲ့ဒါကောင်း
คนเล็กๆนี้ออกให้หมด
တတိယကောင်ရပြလာမှာတနေ့ကောင်းတင်ပြီးတော့
เนี่ยตรงนี้มันอยู่ข้างในใช่ไหม
အထဲမှာနေဘလုံးရပြ
อยู่ข้างในนี่ไม่โตแล้วอันเนี้ยเดี๋ยวมันเน่าเดี๋ยวมันตายแต่ตายช้าๆก่อนที่จะตายเนี่ยมันจะกินปุ๋ย เอาทิ้งก่อนเลยไม่ต้องให้มันกิน แล้วมันจะตรงนี้จะโตเร็ว อ่ะมาข้างนี้
เข้าไปได้ครับแต่ต้องต้อง
มาข้างนี้ก็อ่ะอันนี้โอเค อันนี้ก็ปล่อยออกได้นะ ไม่ต้องมาละอ่ะ ข้างในนี่เอาออกเห็นไหม
มาเงียบไปแล้ว
เนี่ยข้างในที่มันอยู่ข้างในอ่ะเอาออก แล้วก็มองขึ้นมาก็โอเค เอามาข้างนี้
ไม่ใช่ ต้องดู
มันติดกันมากให้อยู่
เฮ้ยมันซ่อนหรอวะตัวเล็กไงท้ายเลย โกง
เนี่ยกิ่งเล็กๆพวกเนี้ยเอาออกเห็นไหม
แต่เราเงียบไปแล้วนะ ว่าการที่
อ่า โอเค
ရှင်းသွား
ไม่ต้องตัดเยอะขนาดนี้พอดี
ဒါတော်တော့
อ่าคนทามา คนทา คนทาได้ทาข้างบนก่อนที่เห็นแผลแล้วดูข้างบนก่อน
ดูดู ทีแปดด้วยนะ
อ่าทาปิดเลยทาปิดแผลรอยตัดตรงกลางอ่ะ เออแต่ยอดสวยมากเลยนะเมื่อกี้เนี่ยไปไหนแล้วนะเอาไปเอาไปเอาไปเสียบยอดสวยเลย แล้วก็ทาเลยครับทาขึ้นไปเลย ทาทาให้หมดเลย เออ ทาที่ต้นให้ถึง ให้ถึงในแถวนี้เลยนะ
ครับ
เนี่ยถ้ามันมีเนี่ยถ้ามันมีมันมีรอยแผลอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยมาดูนี่ เห็นไหม
ครับ
เนี่ย เป็นรอยแผล
ครับ